ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันโทษนะครับมึงจะให้กูร่วมมือกับมึงยังไงกูเป็นประชาชนเฉยๆ กูรอวัคซีนจากมึง
คือ ใช่เพราะว่า
ผมรอวัคซีนจากรัฐบาลเป็นหน้าที่รัฐบาลต้องเตรียมวัคซีนให้ผมผมทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้
เราร่วมมือโดยการรออยู่เนี่ย
คือทุก
เรารอแล้วเราก็ไปฉีดแต่มันก็ถูกเลื่อนอยู่นั่นแหละคุณเป็นรัฐมนตรีคุณต้องฟังไม่ใช่คุณพูดอยู่คนเดียวทุกวันนี้คุณก็มีสื่อทุกช่องอยู่ในมือของคุณอยู่แล้วไม่ต้องพูดฟังไปเดินตลาดไปเดินห้างไปกินข้าวเหมือนคนธรรมดาไม่ต้องมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง
ใช่ ใช่ อืม ใช่
ยอมให้คนมาเดินมาด่าคุณฮะมาบอกคุณเลยว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรจากการที่คุณเป็นรัฐมนตรีที่กินภาษีของประชาชนตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาแกบริหารแบบนี้แก
ผู้บังคับการสูงสุดไหม
ค่ะ
บริหารแบบลอยตัวปล่อยให้ปัญหามันแก้ตัวมันเองไป
ค่ะงั้น
ใช่ไหมจำได้ไหมฮะอยากจะเคอร์ฟิวกูก็เคอร์ฟิวมันทั้งคืนคนทำมาหากินไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาเขา
อ่า อืม
ถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
เราก็ถามว่าโควิดมันเดินกลางคืนเหรอก็ไม่ใช่
อืม
ก็จะปิดอ่ะ
ก็จะปิดแล้วก็
อืม
แล้ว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 พอมันพอประชาชนเขาดูแลตัวเองทุกอย่างดีขึ้นคุณก็บอกว่าเป็นความสำเร็จของคุณแล้วทุกคนก็ได้เบี้ยกันไปนะฮะ
ใช
คนที่ปฏิบัติงานในตรงนั้นได้เงินไป
่
ค่ะ
อืม
แล้วถ้าถามว่าถ้าตรงนั้นคุณทำได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่คุณอ้างเนี่ย มันก็ต้องไม่มีการระบาดอีกอีกหลายรอบตามมาถูกไหม
ดูจากในจอเนี่ยไม่ไปจะดีกว่านะ
นะฮะเนี่ย
อันนี้ที่บางซื่อป่ะคะ
ที่บางซื่อค่ะ
แล้วก็ แล้วแกเป็นคนอะไรเนี่ยเดินถือไมค์พูดไปคนเดียวคุณเป็นรัฐมนตรีคุณต้องฟังไม่ใช่คุณพูดอยู่คนเดียวทุกวันนี้คุณก็มีสื่อทุกช่องอยู่ในมือของคุณอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ไม่ต้องพูดฟังไปเดินตลาดไปเดินห้างไปกินข้าวเหมือนคนธรรมดาไม่ต้องมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง
อืม ใช่
ยอมให้คนมาเดินมาด่าคุณฮะมาบอกคุณเลยว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรจากการที่คุณเป็นรัฐมนตรีที่กินภาษีของประชาชนทำหน่อยฮะพลเอกประยุทธ์
คือบางทีอาจจะต้องลืมความเป็นอดีตอดีตผบทบบ้างแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวตอนนี้คือตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ประชาชนไม่ใช่ทหารในกรมกอง
เป็นเทวดามาจากไหนวะ
จริงๆเวลานายกไปเนี่ย
เนี่ยทัศนะเป็นแบบนี้เลย
จริงๆเวลานายกไปเนี่ยน่าจะมีตั้งโต๊ะให้นายกนั่งแล้วก็ให้ประชาชนเดินเข้ามาระบายบ้างเนาะ
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าจะมาระบายคำว่าอะไรบ้าง
คงอกแตกตายก่อนนะฮะคนที่รับ
อ่ะงั้น
criticism ไม่ได้เนี่ย
เขาเพราะว่าเขาใช่เพราะว่าเขาขีดเออเขาเรียกอะไรเออเขาจุดเดือดต่ำมา
ขีดความอดทนจำกัดอืมอ่ะ
อืม
เออ
ฟังเสียงพลเอกประยุทธ์ที่อ่านคำขอโทษวันนี้หน่อยนะคะเชิญค่ะ
ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการสบค ก็ถือว่าเป็นผู้บังคับสูงสุดในสงครามโควิดในครั้งนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยต่อปัญหาที่เกิดขึ้น และขอรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดซึ่งผมก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกเวลาอยู่แล้วเพราะนี่คือวาระแห่งชาติที่ผมประกาศออกไป เราต้องร่วมใจกันทุกฝ่ายนะครับในการดำเนินการให้บรรลุผลสำเร็จ เพื่ออนาคตของประเทศชาติปัญหาอุปสรรคอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในระยะแรกตอนนี้ทั่วโลกก็ยังมีวัคซีนยังมีจำกัดนะครับทำให้กระทบต่อการจัดการ แต่จากการวางแผนของรัฐบาลมาอย่างต่อเนื่องในการจัดหาวัคซีนล่วงหน้า ทำให้เรามั่นใจว่าจะรับวัคซีนมาอย่างต่อเนื่องในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆจากหลายแหล่งด้วยกันนะครับผมก็เรียนย้ำว่า รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนอย่างเพียงพอต่อคนในประเทศไทยทุกคน ขณะนี้เราสามารถจัดหาวัคซีนได้เป็นไปตามเป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสแล้วสำหรับประชาชนห้าสิบล้านคน หรือที่เรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ภายในสิ้นปีนี้ นะครับแล้วก็เตรียมการสำหรับปีหน้าไปด้วยถ้าปีนี้ได้มาเพิ่มจากร้อยล้านไปนี้เราก็จะเพิ่มเติมให้ก็ขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเรามีขีดว่าในการฉีดอยู่แล้วในขณะนี้นะครับก็ขอให้ติดตาม นะแล้วเราจะช่วยกันยังไงนะครับ ถ้าเรา พูดจากันไม่ดี เจ้าหน้าที่ แพทย์พยาบาลคนจำนวน หลายหมื่นคนที่เขาทำงานอยู่หน้างานวันนี้เขาก็ท้อแท้หมดกำลังใจเหมือนกันนะ นั้นต้องประสานงานให้ได้ระดับบนระดับกลางระดับล่างนะครับ และทำความเข้าใจกับประชาชนไปด้วยก็ขอร้องสื่อทุกประเภทด้วยนะครับ
ก็
เดี๋ยวนะฮะแกป่วยป่ะฮะ
ค่ะ ทำไมคะ
น่าจะป่วยทางจิต
หนึ่งฮะไม่มีใครด่าแพทย์พยาบาลนะครับจนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้ยินเลยนะฮะยกเว้นแพทย์ในสบคที่เป็นลูกไล่พวกท่านเนี่ยนะฮะ
ใช่ ไม่แล้วแล้วแถมแพทย์ยังมาว่าเองด้วยเพราะว่าตัวไอ้เอ่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชนที่บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรให้ไปถาม
ใช่ไหม เออ
<laughs> รัฐมนตรี
รัฐมนตรี
ใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
สาธารณสุข
เขาโทษท่านฮะ
ใช่
เนี่ยคือปัญหาของการไม่ฟัง
ค่ะ
นะฮะไม่มีใครเข้ามาว่าแพทย์พยาบาลที่เขาปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งหรอกครับและเขาปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องมี accountability ไม่มีวัคซีนเขาก็ประกาศให้ทราบพวกคุณก็มีปัญหาอีกทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันโทษนะครับมึงจะให้กูร่วมมือกับมึงยังไงกูเป็นประชาชนเฉยๆ
ค่ะ
กูรอวัคซีนจากมึง
คือ ใช่เพราะว่า
ผมรอวัคซีนจากรัฐบาลเป็นหน้าที่รัฐบาลต้องเตรียมวัคซีนให้ผมผมทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้
เราร่วมมือโดยการรออยู่เนี่ย
คือทุก
เรารอแล้วเราก็ไปฉีดแต่มันก็ถูกเลื่อนอยู่นั่นแหละจะให้รอไปถึงไหน
ใช่คือ ทุกคนร่วมมือกันอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างเพื่อนเดียเนี่ยทุกคนเลยนะคือก็คือออกมาบอกว่าเฮ้ยเวลามีแอปอะไรออกมาเวลาสบคมีประกาศอะไรออกมาเนี่ยเขาให้ความร่วมมือหมดในการที่จะไปลงชื่อในการที่จะไปเออจองคิว คือทุกอย่างทำตามหมดคือเขาบอกว่าเฮ้ยเขาจะไปหาเส้นก็เขาก็หาได้แต่เขาก็ไม่ทำ
อืม
เขาจริงๆเขาอยู่ในเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงด้วยซ้ำแต่เขาก็ไม่ได้ไปทำเพราะว่าให้สิทธิ์คน
อืม แล้วคนพวกนี้ก็ถูกเทด้วยนะฮะ
คนที่เกินหกสิบกว่า
เออ
อ่ะแล้วสุดท้ายตอนนี้ก็คือโดนเทหมดเลยไม่มีวัคซีน
เออ นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยอ่ะบอกว่าเอามาแล้วหนึ่งร้อยล้านโดสจัดหามาแล้วคุณเรียงมาเลยครับเอาโรดแมพมา
อืม
แต่ละสัปดาห์วัคซีนจะมาเท่าไหร่
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วคุณก็ไปไปทำระบบจัดการที่คนไปลงทะเบียนไว้และบอกให้เขาตรงไปตรงมาว่าคุณจะได้ฉีดเมื่อไหร่
ถูก
ไม่ใช่เดี๋ยวปิดแอปเปิดแอปใหม่ปิดแอปเปิดแอปใหม่ปิดแอปเปิดแอปใหม่
ต้องต้องไม่ขายฝัน
ค่ะ
สามฮะทั่วโลกมีปัญหาแบบนี้หมดแต่สังเกตไหมครับเขาแก้ปัญหาฮะ
อืม
วัคซีนเข้ามาไม่ถึง แอสตราเซเนกามาช้าใช่ไหมเขาเปิดสัญญาดูฮะคุณไม่ทำตามสัญญา
ค่ะ ใช่
แบนครับ
ค่ะ
ไม่รับส่งช้าเป็นวันถูกปรับเป็นวันเพราะอะไรเขาจะได้เอาเงินไปซื้อวัคซีนอย่างอื่นทาง
อืม
ใช่
เลือกมา
แต่อันนี้เรายังไม่เห็นสัญญาเลย
ไม่ใช่เอาชีวิตเราไปแขวนไว้บนคำสัญญาที่คุณอ้างกับเราว่าแอสตราบอกกับคุณแล้วพอเขาไม่ deliver กลายเป็นความผิดเราอีกเหรอ
ใช่
คุณไม่ทำหน้าที่ของคุณตาม accountability ที่มีอ่ะ
ก่อนหน้านี้ยังพูดด้วยซ้ำว่าแอสตราขอเลื่อนสองวันไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรคือไม่ทราบสาเหตุได้ยังไง
แล้วตัวตัว ตัวผู้บริหารแอสตราหรือที่เป็นอะไรนะที่เป็นแบบผู้สื่อสารองค์กรอาวุโสอะไรก็คือออกมาพูดบอกว่าเออเราส่งมอบให้ก็คือผลิตตามจำนวนแล้วก็ส่งมอบ
อืม
เราไม่รู้เรื่องอะไรระหว่างทาง
ให้ เออแต่เราไม่รู้รายละเอียดคือกลายเป็นว่า เราก็ได้แต่ทำตาปริบๆว่าตกลงที่เขาเถียงกันไปเถียงกันมาเนี่ยความจริงมันคืออะไร
เขาคุยอะไรกัน แล้วประชาชนได้รู้ด้วยไหม
ไม่มีไม่มีความจริงเลยตรงเนี้ยนะฮะ
หรือเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา
ค่ะ
ไม่ใช่ฮะเขาปิดทุกอย่างคุณเดียไม่งั้นถ้าเปิดปั๊บจะรู้เลยไงว่าใครทำงานบกพร่องความ
คือ
ค่ะ
บกพร่องมันอยู่ตรงไหน
คือแปลว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยต้องรับสารจากการขายฝันให้มีความหวังไปวันวันหนึ่งว่าเดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์หรือในเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีวัคซีนฉีดแล้วนะ
อืม อืม
แต่ถึงเวลาจะด้วยข้ออ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวัคซีนยังมาไม่ถึงวัคซีนยังไม่พอผลิตโรงโรงงานผลิตไม่ทันให้รอไปก่อนนี่ถ้าเกิดคนที่เขาฉีดเข็มแรกไปแล้ว เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นซีโนแวค
อ่า
อ่าฉีดเข็มแรกไปแล้วแล้วตอนนี้มันเกิดเอ่อวัคซีนมันเกิดช็อตกระทันหันคือไม่มีแล้วคนที่เขาลง
อืม
เหลือตารางไว้ว่าเข็มสองจะมาวันนี้อย่างเงี้ยจะได้ไหมอ่ะ
แล้วซีโนแวค มันไม่ได้นะ เพราะซีโนแวคมันค่อนข้างที่จะเป๊ะอยู่นะครับมันจะต้องทำภายในไม่กี่สัปดาห์ที่ค่อนข้างแน่นอนอย่างแอสตรานี่ยังยืดออกไปได้แต่ผมว่ามันก็ไม่ควรเกินสิบสองสัปดาห์นะฮะ
ไม่งั้น ไม่งั้นภูมิคุ้มกันที่ฉีดไปตอนแรกก็
มันก็จะมี
ที่
สูญเปล่า
ปัญหาครับ
เดียสงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่าแอสตราเนี่ยสำหรับผู้เอ่อที่อายุเกินหกสิบขึ้นไปเนี่ยที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วเขาคือได้รับ message มาว่าให้เลื่อนฉีดใช่ไหมคะแต่ทำไมเอ่อวัยกลางคนบางคนถึงได้รับการฉีดอยู่ตรงนี้ที่เดียสงสัย
ก็เพราะว่ามาตราสามสิบสามก็ได้ล็อตตรงนั้นไปไงฮะ
เออ
อ๋อ
คือแปลว่าเขาเลือกที่จะฉีดให้มาตราสามสิบสามมากกว่าที่จะกันไว้ให้พวกเออเออผู้ผู้ที่อายุเกินหกสิบขึ้นไป
ถูกไหม ไม่มีอะไร นี่คือนี่คืออาการของสังคมปาหีต้องการ พี อาร์ วันที่เจ็ดมิถุนายนนั้นทำงานวันเดียว
วันเดียว
ทำได้
ทุกอย่างที่ผ่านมาทุกอย่างที่เสียสละกันไปทุกอย่างเนี่ยเพื่อวันที่เจ็ดวันเดียวแล้ววันที่เจ็ดเสร็จก็คือจบแล้ว
อืม อืม จบ
แล้วมันกลับมาพังกลับมาเน่าเหมือนเดิม
คือเอาแค่คำชื่นชมวันเดียวพอ
แล้วก็มีการเรียก
นะฮะก็ไม่มีใครชื่นชมนะฮะ
แล้วก็มีการเรียกร้องให้สสก้าวไกลคุณวิโรจน์นั้นทำบอกลาออกด้วยนะ <laughs> เพราะว่าทำผลงานได้แล้ววันที่เจ็ดมิถุนา
ต้องจริงๆต้องขอบคุณต้องขอบคุณคุณวิโรจน์นะที่วันนี้ก็ยังตามต่อเรื่องสัญญา
ค่ะ เออ ค่ะเดี๋ยวเรามีข่าว
ว่าเออถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะ ทีนี้เมื่อสักครู่บอกว่าพลเอกประยุทธ์ขอโทษใช่ไหมคะมติชนออนไลน์เนี่ยเราไปดึงข่าวมาก็เลยเห็นว่าเขาขอโทษมากี่ครั้งแล้วตั้งแต่ต้นปีถึงมิถุนายนรวมประมาณสิบครั้งนะคะทั้งพลเอกประยุทธ์เองหรือว่าทางด้านของคนในรัฐบาล
อืม
ย้อนกลับไปเจ็ดมกราคมคุณอนุชาขอโทษที่ทำประชาชนสับสนกรณีประกาศควบคุมการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดทำให้ประชาชนแห่ไปที่อำเภอและจังหวัดเพื่อขออนุญาตตอนนั้นหากหลายคนจำกันได้คนก็ไปออกันอยู่ที่นั่นนะคะเพื่อที่จะ ขอไปขายของข้ามจังหวัดบ้างล่ะขอเดินทางไปหาญาติข้ามจังหวัดบ้างล่ะแปดมกราคมหมอทวีสินขอโทษประชาชนหลังสื่อสารทำให้เข้าใจผิดว่าไม่มีแอปหมอชนะไทยชนะ ประชาชนจะมีความผิด ยืนยันมีแอปและบทลงโทษเพื่อปกป้องประชาชนส่วนใหญ่ อันนี้ที่ตอนนั้นหมอทวีสินก็ถูกถล่มกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
อือหือ
ยี่สิบเจ็ด มกราคมพลเอกประยุทธ์ขอโทษเป็นครั้งแรกในการแก้วิกฤตโควิด ขอโทษประชาชนหากการแก้ปัญหาอาจไม่ทันใจ ยืนยันพยายามเร่งรัดอย่างที่สุดในทุกมิติและทุกเรื่อง และยืนยันว่าไม่กี่เดือนข้างหน้าสถานการณ์จะดีขึ้น อันนี้พูดมกรา
ค่ะ
สิบสอง มีนาคมพลเอกประยุทธ์ขอโทษสื่อมวลชนหลังจากฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าว และสำนักข่าวต่างประเทศก็เอาภาพนี้ไปเผยแพร่
เข้าใจว่าไม่ได้ขอโทษเองนะฮะ ไม่ได้ขอโทษเองนะครับให้คนอื่นมาขอโทษให้
ผ่าน
อืม
ผ่าน
แล้วก็
ค่ะ
โฆษกหรือเปล่า
ทำเป็นให้อนุทินมาพูดว่าแหมล้อเล่นอะไรแค่นี้นิดเดียวเองก็เป็นเรื่อง
ยี่สิบ เมษายนพลเอกประยุทธ์กล่าวขอโทษประชาชน พูดเรื่องโควิดผิดๆถูกๆระบุว่า
อันนี้เรื่องภาษาเนาะการบกพร่องทางด้านภาษา
ระบุ อ๋อใช่ใช่เรื่องที่ว่าพูดชื่อวัคซีนอะไรตอนนั้น
อืม <laughs> ค่ะ
บอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรเร็วก็เลยพูดเร็วมันอาจจะติดขัดมีเรื่องอะไรในสมอง
ค่ะ
โอ้โหทำงานเร็วเหรอถ้าทำงานเร็ว
เยอะ
<laughs> มาอยู่ในสภาพแบบนี้หรอครับ
ยี่สิบสี่ เมษายนคุณอนุชากราบขอโทษและขออภัย กรณีออกรายการทีวีเพื่อชี้แจงกรณีมีผู้ป่วยโควิดยังไม่ได้เข้ารับการรักษาจนเสียชีวิตและพูดในทำนองว่าบุคลากรทางการแพทย์แม้ทำงานหนักแต่อาจยังหนักไม่พอ
นะฮะสองมิถุนาพลเอกประยุทธ์ชี้แจงการจัดหาวัคซีนที่สภา
ค่ะ
อาจเสียงดังบ้างเพราะอัดอั้นก็ขอโทษด้วยการทำงานในวันนี้ผมไม่ใช่เผด็จการเพราะทำงานกับนักการเมืองสสรัฐมนตรีเห็นไหมผมเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่เสียงดังเหมือนเดิมเพราะอัดอั้นขอโทษด้วยไม่มีเจตนากับใครทั้งสิ้น วันที่เจ็ดมิถุนายนพลเอกประยุทธ์นะครับกล่าวขอโทษท่ามกลางกระแสวัคซีนไม่เพียงพอที่ประชาชนจำนวนไม่น้อยได้รับที่จะรอวัคซีนได้รับผลกระทบมีผลข้างเคียงบ้างนะครับบางคนเสียชีวิตจนเป็นข่าวดังโดยพลเอกประยุทธ์แสดงความเสียใจกับคนที่รับวัคซีนและมีผลกระทบทุกคนอะไรที่ทุกคนไม่สบายใจต้องขอโทษและจะทำให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แปดมิถุนายนพลเอกประยุทธ์กล่าวขอโทษประชาชนที่ไม่ได้รับความสะดวกฉีดวัคซีนจากการจัดอีเวนต์ Kick Off วัคซีนฉีดวัคซีนทั่วประเทศที่เกิดปัญหาประชาชนจำนวนไม่น้อยไม่ได้รับความสะดวกบางแห่งเกิดความเปลี่ยนแปลงในการนัดหมายกลุ่มเสี่ยงบางคนไม่ได้รับการฉีดและล่าสุดฮะสิบสี่มิถุนายนพลเอกณัฐพลขอไปประชาชนนะครับกรณีเกิดความคลาดเคลื่อนวัคซีนไม่เข้ามาตามแผนจนต้องปรับแผนเลื่อนนัดการฉีดของโรงพยาบาลและหน่วยฉีดหลายแห่งทั่วประเทศ
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนั่นแหละค่ะที่พลเอกณัฐพลพูด
อันนี้คือ รัฐบาลเก่งแต่ขอโทษแต่ไม่เคยรับผิดชอบอะไร
เราต้องฟังคำว่าขอโทษอีกกี่ครั้ง
นะฮะ
คือเดียวว่าด้วย nature ของคนไทยอ่ะเป็นคนที่แบบมีเมตตาเวลาใครทำอะไรผิดพลาดก็มักจะให้อภัยถ้าเกิดเราเอ่ยคำขอโทษแต่ปัญหาคือการขอโทษเนี้ยมันเกิดจากการที่บริหารงานผิดพลาดไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นการทำงานของพนักงานในบริษัทเอกชนน่ะเดียเชื่อว่าตัวหัวหน้างานหรือเจ้าของบริษัทก็คงจะไล่ออก
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเออพลเอกประยุทธ์อาจจะจำการทำงานบริหารงานผิดพลาดในเอ่อกองทัพหรือการเป็นทหารมาหรือเปล่า เพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่ค่อยมีการไล่ออก ถ้าทำงานไม่ดีก็คืออย่างน้อยคือเออผิดทางวินัย
อืม ใช่อย่างน้อยคือวิดพื้น
อ่าผิดทางวินัย
แล้วก็กลับไปรับเงินเดือนเหมือนเดิม
ผิดทางวินัยแล้วก็ไล่ออก แต่เดียไม่อยากให้มองประเทศเป็นกรมกองทหารหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเราเราควรจะบริหารงานเหมือนเหมือนบริษัทนึกออกไหมคะ
อืม
คือมันจะต้องเออบริเออบริหารงานให้มันเกิดกำไร คือทำยังไงให้ประเทศมันเจริญหรือพัฒนาขึ้น
ก้าวหน้าเติบโต
ใช่และในเมื่อคนที่เราเลือกเข้ามาให้ทำหน้าที่เป็นกรรมการผู้จัดการหรือเป็นประธานบริษัทเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถที่จะ action ได้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของบริษัท
แต่แต่ ก็ต้องไป นะ
อืม
performance มันไม่ได้อะ
แต่ความหน้าด้านคืออะไรรู้ไหมคุณเดียยามันอยากมาเป็นเองยึดอำนาจมาเป็นเองไม่พอแล้วก็ไปเขียนกฎว่าห้ามเอาออกด้วย
ใช่ คือเขาเขาบอกว่าเขาจะขอเวลาแต่งเพลงมาซะดิบดีเพื่อจะเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ
เออ
แต่ปัญหาที่เขาแก้ได้หรือผลงานของเขาที่ออกมาคืออะไร คือการจับคนเห็นต่างเข้าคุก
อืม
ใช่ไหมคะคลองโอ่งอ่างเอ่ยแล้วก็เหมือนแบบดำเนินคดีกับอดีตนายก
อืม
อืม
จนต้อง เอ่อย้ายประเทศไป
อืม
ด้วยจะอะไรก็แล้วแต่ คือสิ่งเหล่านี้คือนี่คือคุณกำลังจะพูดว่าคุณเข้ามาจัดการประเทศ ด้วยความหวังดีด้วยความตั้งใจ ผมอดทนฝันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยหรอ มันไม่ใช่ คือถ้าเกิดมีโอกาสนะเดียก็อยากให้ประชาชนแต่ละคนนะทำประชามติหรืออะไรเลยว่าประยุทธ์เนี่ยมันควรอยู่หรือควรไป
อืม
เออไม่ต้อง
อืม
ไปได้แล้ว
แก้ ไม่ต้องไม่ต้องเริ่มที่แก้รัฐธรรมนูญเริ่มที่ถามเลยว่าจะให้อยู่หรือให้ไป
คือมันเอาจริงๆเหมือนมาหย่อนกล่องหรืออะไรก็ได้นะ เพราะเดียว่าทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่กับความอยู่ด้วยความอัดอั้นตันใจ
เออ
นะฮะ
กับนายกรัฐมนตรีคนนี้แล้วอะ
ค่ะ